ค่อยๆเข้าดิ
ติดติด
เฮ้ยหลังสั่งเลยดิ เมฆ
ค่อยเข้าทีละคนดิ
หลังนะ เมฆ เมฆ เมฆเมฆ เมฆ เมฆจ๋าอย่าเพิ่งบีบขึ้นไปดิไอ้ข้างหลังมัน โอ้ อาออกดิ
โอ้ย
ปัดปัด
เข้าเข้า
โอ้ยเห็นไหมมันอินดี้มันใส่ชุดฟิตแล้วเล่นดี มันใส่ชุด
เล่นไปเล่นไป
มันเซ
โออาเรียกบอลดิ
ปันอย่ามัวดิปัน ไปบอลขึ้นปัด
ช่องให้ไม่ต้องเลี้ยงนะจับปุ๊บแทงช่องเลย ถ้านั้นถ้ามึงเลี้ยงอะมึงเจ็บ จับปุ๊บให้เลยแล้วก็สปีดไปข้างหน้า มึงให้ง่ายอ่ะ
ปล่อย
กระจายมากระจายมา
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
โออาทุก เล่นดิดิ เล่นดิ เล่นดิ ทำไมไม่เล่นไหนดิ ไอ้เมฆสั่งเลยดิเมฆ มันเชื่องกันหมดเลยอ่ะเฮ้ย มึงให้เสี่ยงกันดิเวลาเล่นเนี่ยไม่ใช่เป็นใบอ่ะ
ปัดเรียกไวๆปัด
ทุ่มเร็ว
ไวดิ แข็ง ดี ค่อยๆตั้งเกมไหม ไว้ดันเข้าไปตรง ตรงกลาง ดันขึ้นไป
โคตรยาก
นู่นนู่น
ตัวตัวนี้
โดนอะไร
นี่ลงมา
มันมัน
อินดี้ลงไว้อินดี้
อยู่โรงเรียนเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
มันเป็นตัวใหญ่ด้วยวะ
ไอ้
เออ
ไอ้ดูนี่ไง
มันน่าจะเยอะนะอายุเยอะกว่าเรา
มึงดูตัวดิ
แย่ก่อน
อินดี้มึงดูตัวดิมึงอย่าไปดูบอลนะมึงดูตัวหลังก่อน
เวลาตั้งรับไปดูคนด้วย เล่นก่อนดิ
เข้าก่อน เข้าตัวนี่
แย่ให้มัน แย่ก็แย่ให้มันถึงจะไปยืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปไม่เป็นไร
ทำไม เข้าไปอีกวัด เข้าไปอีกเคลียร์เราเคลียร์
ขึ้น
ดันมาดันมาดันให้ไว
ขึ้น
แบงค์ไอ้ปัดเนี่ยเตะ
แบงเตะแรงๆดิ
อะไรของมึงวะ
ไอ้แบงค์
ทำอะไรไงแบงค์
แทง
ฉีกปัดฉีกดิ
ไปมาให้
ให้ให้
โอ้ยบูม
มึงดูจังหวะดิ
ไปเข้ามานี่
เงยเงยมองหน้ามั่งดิ
เอาก่อน
วิ่งโยกหน่อยวิ่งโยกหน่อย ปัดให้โยกหน่อยดิบูมโยกรับบอลหน่อยดิอย่ายืนเฉย
มันได้ไม่ถึงหรอก
ไป เล่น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 
เล่นไปไม่ออก
เนี่ย เอาก่อนดิ
ปั้นปั้นลงหน่อยลงหน่อยดิ ลงไปอีกดิปั้น
ปัดปัดปัดไปเลยปัด
ลงไปอีก เห็นไหมน้อง
หาที่ว่างหาที่ว่าง ดิทางเดิมดิ
บูมลงอีกบูม ลงไปต่อบอลดิ
เล่นบูมเล่นเข้าก่อน
เล่นเร็วเล่นเร็ว
ปัดปัด ติดเลยปัดติดเลย เดี๋ยวนักๆนะ
โอ้ยสวย
ไปไปดิเออ
เฮ้ยปัด
ล้างเอาไป ดีไหมเรียกด้วยเรียกด้วย
ดูเพื่อนดูเพื่อน
เมฆเข้าหาบอลกัน ไป เออ ปัดไป โอ้อาถึงจิ้ม เอาก่อน อินดี้จิ้มก่อนดิ
เหมือนมีแม่เหล็กอยู่ที่มือเลยอ่ะ
เอาหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว
ให้ไหว เมฆเจ็บปะ ไหวปะ
ไหวเปล่าวะ ประคองประคองหน่อยดี
โอ้อาอยู่ข้างหลังเขาดิเวลาประกบอะเออ
ฟ้าประกบลองใกล้ๆหลังๆเลยรอเดี๋ยววางกระพริก
ไปเบิ้ลไป
ไปไป
ท่านมี บุ้มพลิกมา
บูม โอ้โห บูม ไหลดิ อย่าเตะอย่างเดียว
ให้ร้องง่ายๆแปะ
เมฆเอาหน่อยเมฆ เข้าดิ
แบงค์
ตามด้วยปัดตามด้วย
วิ่งดิวิ่งเอออย่าละ
เอาทีละคนดิไป
เราอย่าเดิน
ปัด
ช่วยปัด ตั้งไว้ตรงนั้นนะเดี๋ยวเวลาใครเจ็บขับรถ
ให้ไวให้ไวดิแบงค์ให้ไวดิ
ผมครับ
บังไป
ไป
ขึ้นนะขึ้น
เอาบอลลง
ยิง
โอ้โห
ใครมาด้วย เอาก่อน เดี๋ยวไว้
ดี ลงด้วยลงด้วยเรียกด้วยเรียกด้วย
เสร็จแล้วลงวางเสร็จแล้วลง
ปัดเออสวย บูมเร็ว
นี่เข้า เข้าบอลให้มัน
บ้านจับไปชัวร์ดิ
เข้าคนนี้
เตะบอลเลย บีไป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  ไอตัวใหญ่นี่มันอายุเท่าไหร่วะ
นี่เดี๋ยวโดน รถชนอีกนะใช่
ปัดปัด ปัดถอยมาปัดถอยมา
ชัวร์หน่อยดิ พี่ไปพี่ไปวิ่งไปวิ่งไปทุ่มอะไร
ไอ้เมฆนี่ดิเมฆเล่นแล้วอ่ะ
ว่าก่อนเออ ยิงได้แบบนี้ไม่ต้องกลัว
เมฆ เมฆเอา
เมฆเอาก่อน หัว เดียดี ติดเลย พี่ไปพี่ไปเออยังเล่นได้พี่
ปัดปัดที่มันปัดปัด
ปัดปัด
ปัดปัดเลยนะ
ผมออกมาข้างนึง
พี่ไปพี่ไปพี่กันไป
เล่นต่อเล่นต่อเลย
ต่อเล่นเล่นเล่น นี่เราวิ่งมาเนี่ยเมฆเขาเล่นไม่ได้หรอก
บังบังบอลแล้วเล่นเนี่ยบุ้มบังบอลแล้วเล่นบังก่อน
ไม่ไม่ดูไว้
บังแล้วค่อยพลิกอะบุ้ม
ผมผูกเขาลูก
ไปพี่กันไปพี่กันไป นั่นแหละพี่ไป เอา ตัวชนหายแล้ว เออไปไป ไป
มามามา
ไปต้นมันช้า
ไปไปดีแล้ว
เอาก่อนดิอินดี้ กระโดดอีกแล้ว
โออาอย่าให้หลุดโออาติดเลย
โอ้ยทำไมเนี่ย
เอาบอลลงก่อนเอาบอล
นี่
ผมได้
เล่นนี่เลย ไล่เส้นไปเลยตรงนี้มันไกลมันกว้างเกิน
ปัดวิ่งนำทางไปดิเร็วเร็วดิได้เปรียบอ่ะเออ
เออ ปัดพลิกไป
นี่
เข้าเลย
หัวดิ
ปันเข้าทั้งตัวเลย
หัวก็ได้ซ้ายด้วยเนี่ย ไอ้เมฆแถวๆนั้นคอยด่าเขาเตะแค่นั้นแหละ เอาบอลเออ
เข้าก่อนดี
เฮ้ย
ติดเลยติดเลย เล่นเล่นเมฆ
แทงไป แทงไป
เมฆ ปัดไวๆเมฆเฮ้ย
แย่ไหม
เข้าบอลดิลูกโอ้ สามคนเรียบร้อย
ดี
จับบุ้มเออ
เปิดเออไปแล้ว ค่อยๆเข้าดิ
เร็วเร็วเร็วมองดิมองบอลด้วยดิ
ขึ้น
ไม่รู้ไปเดินงมหัวอยู่ฮะ
เอาเร็วเอาดิ
เปิด เปิดดิ
เมฆเลี้ยงเยอะแล้วลูก ตามไปตามไป
โอ้ให้เหมือนเตะให้เขาเลยลูก ไม่เข้าบอลด้วย ไปดีดิ
ปัน เต็มเต็มเลยดิ
แล้ว ใครคนไหนบ้างเขาแบกลูกอะดูสิ อินดี้ใส่ชุดฟิตหล่อเลย บอกวันนี้มาให้อินดี้ใส่ชุดใหญ่แล้วนี่หล่อให้ใส่ชุดฟิตแทน หล่อด้วย
เมฆเรียก
เมฆเรียกดิ
พลิกมาพลิกมา
ไปเลยนะว่างเร็วแม่
ติดเลยว่าติดไว้ติดไว้เออติดไว้เออ
ติดเลย ให้ง่ายๆ
โอ้อาอย่า
เฮ้ยเล่นเร็วดิวิ่งบูม
แย่งนะเข้าเต็มเต็มเลย
วิ่งหาที่ว่างดิบูม
ถ้ายิ่งเข้าแย่งอะยิ่งเจ็บ
อาถอยหน่อย
ไอ้โออาตัวหลังตัวหลัง
ขวา
ต่อบอลกับมันดิเฮ้ยยืนนิ่งทำไมอะ
โออาตัวหลัง เข้าก็ดิ
เข้าเลยเข้าเลย
ใช่สอง
ปัด
สองคนเข้าดิ
แล้วไปยืนดูทำไม